Green Report วันนี้นะครับพาไปดูของสวยๆ งามๆนะครับบัวหลวงพระราชินีพรรณไม้ทรงโปรดของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับและพระราชดำริเกี่ยวกับการอนุรักษ์บัวไทยติดตามกับคุณบีกำมราชครับ
บัวหลวงพระราชินีเป็นพันไม้น้ำชูดอกสีชมพูเมื่อเบ่งบานจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางได้ถึง สามสิบ เซนติเมตรด้วยความโดดเด่นที่ใบและดอกที่มีขนาดใหญ่มากการใบและดอกแข็งแรงทำให้ชูได้สูงพ้นน้ำกว่า สอง เมตรและออกดอกเกือบตลอดปี ด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีความสนพระราชฤทัยในบัวพันธุ์ต่างๆและได้ทรงรำลึกถึงบัวหลวงปทุมที่เคยขึ้นอยู่บริเวณสวนสนปฏิพัฒน์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ท่านทรงโปรดบัวหลวงเป็นพิเศษนะคะท่านก็ได้ มีปฏิสันถานว่ามีบัวหลวงสายพันธุ์หนึ่งตอนนี้ได้สูญหายไปนะคะจากเดิมที่อยู่ที่ สวนสนปฏิพัฒน์นะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะท่านก็ได้ให้พระราชบริพารนะคะไปตามหาก็มีเจ้าหน้าที่ไปเสาะแสวงหามาพบว่านะคะสายพันธุ์นี้นะคะยังมีอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะท่านก็ มีพระราชสวนีนะคะให้ทรงนำมาปลูกอนุรักษ์ไว้
เพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุ์บัวนี้ไว้จึงทรงมีพระราชสวนีให้เก็บพันธุ์บัวดังกล่าวไปขยายพันธุ์ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำใกล้บ้านซึ่งใกล้กับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และมีการเก็บต้นพันธุ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองโดยดรเสริมลาภวสุวัฒน์ประธานชมรมผู้รักบัวแห่งประเทศไทยได้นำมาปลูกศึกษาที่สวนบัวปางอุบลจังหวัดนนทบุรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากนั้นขยายพันธุ์เผยแพร่เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้านชมรมผู้รักบัวแห่งประเทศไทยได้เรียกชื่อบัวหลวงสายพันธุ์นี้ว่าบัวหลวงพระราชินีและทุกส่วนของบัวยังนำไปใช้ประโยชน์ได้นานับประการ
ในวงการบัวของเรานะคะก็คือนอกจากทรงให้ปลูกอนุรักษ์สายพันธุ์ไว้แล้วก็เรายังสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะสร้างงานนะคะสร้างอาชีพนะคะสร้างองค์ความรู้นะคะให้กับประเทศชาติอย่างมากมายค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ